สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับ กับรายการ Global Market นะครับ Overview เนาะแล้วก็มาคุยกันในเรื่องของตลาดต่างประเทศกันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีตลาดบ้านเรา และส่วนหุ้นรายตัวเราก็ไปอยู่ในช่วงตอนที่ 2 ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ เราจะไปดูในเรื่องของโปรแกรมใช้การใช้งาน Any Meeting นะครับ ก็คือจะไป ดูผ่านตัวโปรแกรม Any Meeting กันนะครับ เพราะนั้นจะมีเกี่ยวกับหุ้นรายตัวหรือถามตอบหุ้นรายตัวก็จะสุ่มเสี่ยงถ้าเกิดใช้ใน YouTube อันเนี้ย แล้วก็ ใช้ในตัวเรื่องของ Any Meeting เพื่อเป็นการ เฉพาะกลุ่มจำกัดเฉพาะกลุ่มไม่ได้แบบเปิดเผยเป็นที่สาธารณชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้ว Global Market เนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องของตามชื่อรายการเลย Global Market Overview ก็คือ ดูเกี่ยวกับ Product สินค้า ทั่วโลกนะที่สำคัญสำคัญเนาะว่ามีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง แล้วเราควรจะสนใจอะไรแบบไหนนะครับ เนาะเรามาดูสิ่งแรกเลยก็คือตัวดาวโจนส์ ดาวโจนส์มีการเบรกมาแล้วเท่าไหร่ครับเบรก18,000มาแล้วถูกไหมมีการเบรกทะลุ18,000มาเรียบร้อยแล้วเพราะเรื่องของตัวทรัมป์ถ้าเกิดใครฟังสัปดาห์ที่แล้วคุณเดียวก็จะบอกอยู่แล้วว่าทรัมป์เนี่ยมีโอกาสเป็นไงครับมีโอกาสที่จะได้ตามแนวความคิดของ Idea Trade นะ ซึ่งเราก็มองว่าโอเค มันไปต่อได้อยู่แล้วแหละ เรื่องของทรัมป์เนี่ยที่จะเป็นประธานาธิบดีนะครับ ก็ไม่ได้อะไรที่เซอร์ไพรส์ Idea Trade มากนักนั่นเองนะครับ แต่ก็ตลาดเนี่ยค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควร มีลงไปแป๊บนึงแล้วก็เป็นไง ดิดๆกลับขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องหลายๆต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆคุยกัน โอเค นะครับ อย่างตัวดาวโจนส์ตรงนี้ตอนนี้โมเมนตัมเริ่ม support แล้ว และมีการ break ทำ new high all time high เรียกว่าทำ all time high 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 เลยนะครับนั่นแปลว่าตลาดอเมริกาตอนนี้ดีอยู่ตลาดเดียว เพราะว่า flow จะไหลกลับเข้าสู่อเมริกา dollar index จะเป็นไงครับ จะแข็งค่าขึ้น ถ้าตามนโยบายของทรัมป์นะครับ อัตราดอกเบี้ยมีโอกาสขึ้น แล้วแรลลี่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดทรัมป์จะทำอย่างนั้นจริงๆเดียมองว่ามีโอกาสแรลลี่ที่จะแบบขึ้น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  แต่อาจจะไม่ได้ขึ้น 25 basis point ทุกไตรมาสอะไรประมาณนั้น อาจจะขึ้น 10-20 basis point แต่เดี๋ยวมองว่าโอเคยังไงก็น่าจะขึ้นทุกๆไตรมาสเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ย สิ้นปีนี้เดียมองว่า ยังไม่ขึ้น สิ้นปีนี้ยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรทรัมป์ก็เพิ่งเข้ามาถูกไหมเขาเริ่มรับตำแหน่งประมาณเมื่อไหร่ครับ1 มกราไปขึ้นประมาณปีหน้านะครับไปขึ้นประมาณปีหน้าเลยเนาะโอเค นะครับ มาดูเรื่องของในราย day กัน ในราย day เป็นไงลงมาจริงครับแต่ก็เป็นงานดีดกลับขึ้นไปแรงๆเพราะอาจจะเป็นเรื่องของ fund flow เรื่องของอะไรต่างๆนานาที่มีโอกาสที่จะเป็นไงครับไหลเข้ากลับสู่ตัว US นั่นเองเนาะ มันก็เลยมีมุมมองว่าโอเคไงตลาดน่าจะแข็งแกร่งน่าจะแกร่งขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ ไปต่อได้นะมีโอกาสที่ไปต่อได้ โอเค มาดูตัวของ DAX กันบ้างนะครับมาดูในราย week กันนะราย week ก็เป็นไงยัง sideway ในกรอบอยู่เห็นไหม ยัง sideway อยู่ในกรอบยังไม่มีการทำเบรกอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ยังไม่ทำ new high ด้วยเพราะฉะนั้นตัวที่ทำ new high คือตัวไหนตัว US นั่นเองเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร น่าจะ ดูรวมๆก็เป็นไง น่าจะสวยดีเนาะดูรวมๆก็น่าจะสวยดีเพราะฉะนั้นก็ลองดูไว้แล้วกันว่า US มองว่า พยายามจับตามอง ซึ่งนโยบายของทรัมป์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในรายอันนี้อีกทีหนึ่ง ย้อนกลับมาในตัวของ US อีกทีนึงนะเดี๋ยวขอดูในราย month นะครับ ในราย month ตอน 2005 เนี่ย มันจะเป็นเหมือนช่วงเนี้ย นะมันจะเป็นเหมือนช่วงนี้ตั้งแต่ 2005 มาถึงประมาณ 2007 แล้วหลังจากนั้นตลาดอาจจะเกิด crack ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะเป็นไปได้ที่ตลาดจะเกิด crack ขึ้นมาแล้วก็ จบไป นะครับลักษณะประมาณนี้ โอเค ที่เดียวมองนะมันแรลลี่มาประมาณปี2ปีสหรัฐก็โอกาสแรลลี่ขึ้นมาได้แต่นี่โหอเมริกาขึ้นมาเรื่อยๆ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 เปื่อยเลยนะขึ้นมาแบบเรื่อยๆเปื่อยๆชิวๆเลยนะครับ ฉันมองว่า ยังไงสหรัฐก็ มีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะขึ้นต่อได้เรื่อยๆอ่ะมาพูดถึงเยอรมันกันบ้างดีกว่ามาพูดถึงเยอรมันนะ เยอรมันในราย week ก็ยัง sideway อยู่ในกรอบอยู่ยังไม่มี RSI โมเมนตัมยังไม่เด่นชัดเจนอะไรมากนะก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมาดูในราย day กัน ในราย day ก็เหมือนกับพยายามจะ ตกลงมานะสัปดาห์ที่ผ่านมาผันผวนอีกแล้วนะ เป็นไงครับโหเปิดลงมาขนาดนี้ อาจจะไปกิน stop loss นะมีโอกาสไปกิน stop loss มากกว่านะเดี๋ยวมองว่ามีคนตั้งไว้แล้วก็ลงไป match แล้วก็ดีกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับมีโอกาสเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคนะครับ ต่อไป อันนี้จบแล้วในราย day มาดูนิกกี้กันบ้างนิกกี้นะครับโหเป็นไงค่อนข้างแบบเห็นไหมนิกกี้ก็ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะในราย day มาดูในราย week ก่อนในราย week ก็ยังติดกรอบอยู่นะยังติดกรอบอยู่เลยยังไม่ ชัดอ่ะเดี๋ยวมองว่ายังไม่ชัดก็เลยมองว่า <coughs> ยังไงก็เชียร์ US นะครับระยะยาวเนี่ยเชียร์ US เนาะ โอเค ก็ถ้าเบรกตรงเนี้ย17686เนี่ย ตรงเนี้ยก็มีโอกาสทะลุได้นะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเบรกตรงเนี้ย17นะเอาง่ายๆ177แล้วกัน177เนี่ย ถ้าทะลุ177ได้ เอาเส้นนี้นะ ประมาณ177ถ้าทะลุ177 177 17,700อ่ะนะ ถ้าทะลุได้ก็มีโอกาสไปต่อนะ มีโอกาสไปต่อ ชอบนะ ชอบจริงๆนิกกี้ก็ชอบ ในราย day ล่ะ ในราย day ก็ดูเหมือนจะสวยๆนะ ดูเหมือนจะสวยนะ เห็นไหม ดูดิ เหมือนจะมีโอกาสขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มาทะลุมาติดเท่าไหร่18,500นะ มีโอกาสมันติด 18,500นะครับ อันนี้คือตัวของนิกกี้ มาดูหังเสงกันบ้าง หังเสงนะจ๊ะ หังเสงในราย week เป็นไง ภาพรวมๆดูไม่ค่อยดี อย่างที่บอกคือ flow มันจะไหลกลับ หังเสงน่าจะแย่ ถูกไหมจีนน่าจะมีปัญหา นะจำไว้นะ จีนมีโอกาสมีปัญหานะครับ ในมุมมองของเดียมองว่าจีนเนี่ย น่าจะได้รับผลกระทบแบบ side effect พอสมควร แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะ อันนี้แนวคิดของ Idea Trade นะ แต่เดียมองว่า ถ้าเราจะเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือเล่นแบบ ก็คือถ้าเกิดจะเล่นขาขึ้นก็ไป long จีน เอ้ยไป long ตัว US แล้วก็มา short จีนก็ได้ เดี๋ยวมองว่าเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมุมมองนะ มุมมองน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเล่นแค่ประเทศเดียวก็ไปดูเรื่องของดาวโจนส์ดีกว่านะ ไปดูของตัว US ประเทศอเมริกาน่าจะมีหุ้นดีๆหลายตัว ลองกลับไปหาดูหุ้นดีๆ ไปดูพวก Apple Facebook อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นรายตัวของ Facebook Apple กันบ้างนะครับ เราว่าเดี๋ยวว่ามองน่าจะมีโอกาส กลับได้พอสมควรเลยนะครับ โอเค มาดูตัวอินเดียกันบ้างนะครับ อินเดียก็ ตะกี้หังเซ็งไม่ดูในราย day นะหังเซ็งในราย day เป็นไง หลุดเส้น magnetic line แล้วออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสลงต่อไหมมีโอกาสลงต่อ ง่ายๆสั้นๆ อินเดีย intraday นะจ๊ะ อินเดียก็ลงมาแถวๆเส้น magnetic แล้วเห็นไหมมาเด้งแถวๆนี้มันอินเดียดูจากโมเมนตัมเป็นไง น่าจะย่อ อินเดียโมเมนตัมน่าจะย่ออยู่แล้วนะ ดูจากลักษณะเป็นไง ย่อนะ คิดว่าย่อยังไงก็ย่อนะครับ โอเค มาดูราย day กัน ในราย day ก็ย่อลงมาแล้วแหละ เห็นไหมหลุดขนาดจะทะลุขึ้นไปได้ ไม่ได้ ก็ต้องย่อลงมา อินเดียก็ย่อนะเอเชียตอนนี้น่าจะได้รับผลกระทบพอสมควรนะสำหรับตลาดเอเชียบ้านเรานะครับ มาดูน้ำมันกันบ้าง น้ำมันก็ย่ำแย่เห็นไหมจากที่เดียบอกว่าน้ำมันนะ น้ำมันไปติดแถวๆ50เดียบอกเราไม่มีทางต้องย่อลงมาก่อน ตอนนี้เป็นงานหลุด downtrend ลงมาแล้วนะ หลุดลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลุด trend line ของเดียเรียบร้อยแล้ว มีแนวรับอยู่แถวๆนี้เลยนะจ๊ะ มีแนวรับอยู่แถวๆนี้ ประมาณ38จุดประมาณ39เหรียญอ่ะมีโอกาสน้ำมันเนี่ยมีโอกาส short ได้แถวๆประมาณ4เหรียญนะครับ stop loss ก็ประมาณ5เหรียญก็ เดี๋ยวมองว่าลึกเกินไปถ้า stop loss 5เหรียญก็ขอแถวๆนี้แล้วกันในราย week นะครับ ในราย week ก็ขอแถวๆประมาณ46ก็ประมาณ3เหรียญเนาะประมาณ33เหรียญก็ ประมาณก็ reward ก็ประมาณ3เหรียญเอ้ย reward ประมาณ6เหรียญ stop loss ประมาณ3เหรียญก็ RR ก็คุ้มอยู่นะ ก็ลองดูแล้วกันว่าน้ำมันยังไงเป็น downtrend ไปแน่นอนในอนาคตนะครับ ทรัมป์บอกแล้วว่าเขาจะปั๊ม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 น้ำมันมาใช้เหลือเยอะแยะมากมายเนาะอะไรประมาณนั้นเราก็รอดูกันต่อไปแล้วกันสำหรับน้ำมันนะครับ โอเคมาดูในราย day กันบ้างน้ำมันก็เป็นไง เหมือนกันบอกแล้วว่าน่าจะมีโอกาสย่อเห็นไหมน้ำมันก็มีโอกาสย่อลงต่อเลยสำหรับตัวของน้ำมันนะครับ ต่อมาดูของทองคำตัวสุดท้ายของตัว index กันแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องหุ้นรายตัวเป็นเรียนรู้ใน Any Meeting นะเดี๋ยวจะส่งเมลให้ยังไม่ได้ส่งเมลให้นะแต่หลายคนอย่าเพิ่ง ทักมาว่ายังไม่ได้เมลอะไรอย่างงี้ จบรายการก่อนพอดีเดียวก็เพิ่งรีบกลับมาถูกไหมไปดูวิวมาวิวสวยมากเลยเดี๋ยวเปิดวิวให้ดูก่อน นี่ ไหนวิวไปไหนละนี่ไม่ใช่นี่ สวยไหม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นพระบรมมหาราชวังด้วยมีสนามหลวง นี่สวยงามมากอันนี้คือทิวทัศน์กรุงเทพยามค่ำคืนนะจ๊ะสวยไหมสวยนะ โหแล้วฝั่งนี้ยิ่งสวยงามเลยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเนี่ยฝั่งนี้โหสวยสวยมากเลยนะครับก็ดีนะก็ดีเป็นวิวที่ค่อนข้างดี อันนี้ เป็นคอนโดสักที่หนึ่งคอนโดสักที่หนึ่งนะเป็นคอนโดสักที่หนึ่งโอเค นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของตัวโกเดียมองว่าเป็นไง ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยนะก็มองว่าทองเนี่ยน่าจะเป็นไงครับน่าจะลงเรื่อยๆเป็นไงทองเนี่ยลงแป๊บเดียวเลย100 เหรียญนะ100 เหรียญลงแป๊บแป๊บแป๊บ3 วันเองนะลง100 เหรียญเนี่ย ไม่น่าเชื่อในราย week เป็นไงไหมเช็คโอ้โหในราย week ทองเริ่ม ไม่สวยแล้ว ไม่สวยนะทองไม่สวยนะครับ มีโอกาสหลุดมา plus นะมีโอกาสหลุดมากเลย day ก็ย่อแล้วแหละแล้วหลุด low แล้วด้วย นะครับลองดูทองดีๆมีโอกาสเล่นสั้นๆเล่นยาวๆได้นี่ก็ ก็ลองดูแล้วกันว่าเดียมองว่าไม่ใช่ให้แบบให้เปิดลองนะให้ดูให้ดูให้ดูนะให้ดู อ่ะลองดู Facebook กับตัว Apple นิดนึง Facebook ทำไมมันย่ออย่างนี้นะครับ Facebook ย่อ Apple อ่ะApple ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นมาแล้วแต่ก็ย่อลงมานะครับ ดู bond yield 10 year bond yield 10 year ก็ ร่วงเลยนะ ตัว bond yield 10 year ร่วงลงมาหนักมากเลย ถ้า bond yield 10 year ร่วงนะครับตัว ตลาดมันเห็นไหมเหมือนกับ bond yield 10 year มันก็ ย่อเหมือนกันนะครับตัว Google เป็นไงบ้าง Google ก็โอ้ทำไมตลาดหุ้นอเมริกา หุ้นใหญ่ๆลงหมดเลยนะแต่ตัว Index ขึ้นอย่างเดียวเลยแปลกๆนะครับ อีบาบา โอเค นะครับเดี๋ยวเรามา ดู index ไว้แล้วเป็นหลักๆแล้วกันเนาะสำหรับตัว index แล้วก็จบแล้วแล้วมาต่อเซตนิดนึง มาต่อเซตหน่อยนะต่อเซต อ่ะเดี๋ยวลองเปิดโปรแกรมนี้ดู RTXGL นะครับดูทอง ของ BizNews ก็เป็นแบบ real time นะเป็นแบบ real time เกิด PL ตรงบริเวณนี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ดีดขึ้นมาเห็นไหมแล้วมาชนต้านแถวๆนี้เลยแล้วก็เป็นไงมีโอกาสย่อลงมาแล้วเพราะฉะนั้น ทองนี้ก็มองว่า มีโอกาสย่อลงมาแล้วแหละมาติดต้านแล้วก็ย่อเลยเห็นไหมงั้นก็ลองดู แบบว่า ทองน่าจะ หา trade เป็น short มากกว่านะหา trade เป็น short มากกว่าขึ้นมาติดต้านแถวๆนี้ตามที่เดียตีไว้ที่แล้วว่าประมาณเท่าไหร่ครับ 1,330 ถูกไหม มาเกือบ 1,300 เนี่ยเดี๋ยวที่มองไว้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคมาดูเซตกันบ้างมาดูเซตกันทุกคนอยากดูเซตกันละเหลืออีก1 นาที เซตนะครับ ติดต้านแถวๆนี้ 1,514 เดียมองรับตรงนี้ 1,480 1,490 ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละ เนี่ย 1,480 เดี๋ยวมองว่า ถ้าหลุด 1,480 แย่นะครับหลุด 1,480 แย่ลงมามีโอกาสมาแถวๆ 1,420 นะมีโอกาสลงมาแถวๆ 1,420 เป็นไปได้นะมีโอกาสเป็นไปได้ 1,420 มีโอกาสได้เห็นนะครับ โมเมนตัมเสียทรงไหมลองตีโมเมนตัมนิดนึง เกือบจะเสียทรงแล้วนะถ้าเกิดโมเมนตัมหลุดเส้นนี้ก็เสียทรงนะครับโมเมนตัมเสียทรง มันก็โอเค อันนี้คือราย day นะมาดูราย week นิดนึง ในราย week ในราย week ถ้าเดียดตีแบบนี้ ก็ trend line ตรงนี้แล้วกันถ้าหลุด trend line เส้นนี้ก็ มีโอกาสลงต่อนะในราย week ยังไม่หลุดถ้าหลุดก็ ถ้าต่ำกว่าตรงนี้เอา let's say ประมาณ1,470 ถ้า let's say ประมาณ 1,470 ถ้าหลุด ก็เป็นตลาดขาลงแล้วนะครับสำหรับตัว เซ็ตนะครับมาดู SET 50 Future กันมาดู SET 50 Future นะครับ S50 Z16 นะครับมาดูราย day กันนะมาดูราย day S50 Z16 ก็เป็นไง sideway เลี้ยงเส้น magnetic อย่างเนี้ยเลี้ยงอยู่นั่นแหละ มันมีโอกาสก็มาติดแถวเนี้ยประมาณ920นะ920นะครับแถวเนี้ยมีโอกาสได้เห็นอยู่แถวๆ920ถ้าหลุด920ก็ ลงยาวลงยาว เนี่ยตรงนี้ก็ติดนะครับติดไปหมดเลยนะชนมาปุ๊บดีดชนเนี่ยพยายามจะดีดขึ้นมาแล้วชนต้านเพราะฉะนั้นตบลงกลับมาย่อลงมาเลยถูกไหมครับอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูราย60กันนิดนึงนะครับมาดูราย60กันหน่อยจะจบแล้วแหละ ราย60 sideway มาสักพักเลยเห็นไหม sideway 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 แล้วก็พยายามเป็นไงครับหลุด low ลงมาแล้วนะหลุดเส้น magnetic line ลงมาเพราะฉะนั้นก็มีโอกาส มาได้เห็นแถวนี้กรอบอ่ะเดี๋ยวบอกเลย920เนี่ยมีโอกาสได้เห็นนะมีโอกาสลงมาถึงแถว920ถ้ามาถึงแถว920 923อะไรประมาณเนี้ยแล้วเด้งก็ มองดูหน้า long แต่ถ้าไม่เด้งก็ลงต่อ run short ได้นะใครมี short ก็ถือ run ใครมี long ก็พยายามหาจังหวะปิดสถานะตอนมันเด้งนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า 1,420 ไม่ค่อยดีแล้วนะ ไม่ดีอย่างมากเลยนะครับ ทั้งที่ตลาดเดียมองว่า flow มันจะไหลกลับเข้าสู่ตลาดอเมริกาแล้วมันก็จะไหลออกจาก เอเชียนั่นเองนะครับ โอเคเนาะจบแล้วประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรื่องของถามตอบหุ้นแล้วก็หุ้นแนะนำเดี๋ยวเราไปคุยกันในตอนที่2สำหรับในตัว Any Meeting มีคำถามถามมาได้ตลอดนะครับถามมาได้ ยินดีครับคำถามส่งมาได้ ทางช่องทางนี้นะเดี๋ยวเดียใส่ไว้ให้นะครับ @ideatrade นะ @ideatrade อ่ะส่งมาได้เลยนะครับคำถามก็ส่งมาได้ในตอนที่2ของเรื่องของ Any Meeting นะครับ หรือมีคำถามว่าจะสมัคร Any Meeting ยังไงหรือจะรับอีเมลยังไงหรือจะรับลิงก์ได้ยังไงก็ถามมาได้ทางลิงก์ทางไลน์นี้ได้เลยนะ @ideatrade เป็นไลน์นะเป็นไลน์แอดนะเป็นไลน์แอด ไลน์นะครับ ไลน์แอด โอเคเนาะ โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ